คูยุทธศาสตร์ปิดประตูตีแมว ตัดเส้นเลือดโอเสม็ดตระเวนชายแดนเขมรผวาหนัก เกาะรั้วพระวิหารกลัวแบ็คโฮไทยถล่มซ้ำ เอาละครับคุณผู้ฟัง แบ็คโฮไทยลุยแหลกขยี้ฐานเขมรรุกล้ำพังราบ คูยุทธศาสตร์ปิดประตูตีแมว ตัดเส้นเลือดโอเสม็ดตระเวนชายแดนเขมรผวาหนัก เกาะรั้วพระวิหารกลัวแบ็คโฮไทยถล่มซ้ำผู้นำป่วยหนักเดินยังไม่ไหว ยกเท้าไม่พ้นพรมทำทหารแนวหน้าหมดใจ ไทยลุยล้างบางสถาปนาเส้นเขตแดนใหม่ ทวงคืนแผ่นดินแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ฝั่งไทยเรานี่เริ่มปรับยุทธวิธีแล้วสินะคะ จากที่เคยเน้นเจรจาตอนนี้เดินหน้าเต็มสูบ
ถูกต้องเลยครับ จากที่เราเคยเน้นเจรจา ตอนนี้เราลงมือทำจริงแล้ว เดินหน้าใช้สิทธิ์ความเป็นเจ้าของอธิปไตยแบบเต็มที่ เอาเครื่องจักรหนัก เอาแบ็คโฮไปไถหรือถอนสิ่งปลูกสร้างที่เคยแอบมาสร้างรุกล้ำบนแผ่นดินเราจนพังราบคาบครับ ฝั่งเขมรก็ได้แต่ยืนมอง ถ่ายคลิปลงโซเชียลระบายอารมณ์ไปวันๆ เพราะเจอทหารเราคุมพื้นที่พร้อมอาวุธหนักครบมือ
อ่าแล้วก็มีการขุดคูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไทยเราเดินหน้าขุดคูยุทธศาสตร์เป็นแนวยาว บล็อกไม่ให้มีการแอบลักลอบเข้ามาใช้พื้นที่ฝั่งตะวันตกของโอเสม็ดได้อีกต่อไป พอโดนตัดเส้นทางแบบนี้เขมรก็ดิ้นพล่าน กลัวว่าเส้นทางหลักที่ใช้หากินจะถูกปิดตายไปด้วย ลุกลามไปถึงแนวชายแดนทรุงพระวิหาร ที่ทหารฝั่งเขาเริ่มมีอาการหวาดระแวง กลัวว่าเราจะลุยทวงพื้นที่คืนเป็นโดมิโน และเบื้องหลังความก้าวร้าวของเขมรจริง ๆ แล้ว มันก็หนีไม่พ้นเรื่องการเมืองภายในที่กำลังเละเทะ ผู้นำก็มีข่าวลือว่าป่วยหนักปางตาย เศรษฐกิจก็แย่ เลยต้องสร้างเรื่องปลุกปั่นให้คนในประเทศหันมาเกลียดไทย เพื่อรักษาเก้าอี้อำนาจของตัวเองเอาไว้เท่านั้นเอง
แล้วการเอาเครื่องจักรหนัก เอาแบ็คโฮลงไปลุยรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างแบบนี้ แปลว่าไทยเราเดินหน้าขั้นเด็ดขาดเลยสินะคะ
เราเอาจริงไม่คุยให้เสียเวลาอีกต่อไปแล้วครับ สมัยก่อนพอมีการรุกล้ำฝั่งเราก็มักจะใช้เวทีทางการทูต เจรจาขอให้ออกไป ซึ่งพวกเขมรก็ทำมึน อยู่ต่อมาเป็นสิบสิบปี แอบสร้างค่าย สร้างถนน สร้างจุดส่งกำลังบำรุงในพื้นที่ของเราเต็มไปหมด แต่รอบนี้เราใช้กำลังทหารคุ้มกันรถแบ็คโฮเข้าไปพังโครงสร้างพวกนั้นจนย่อยยับคาตาเลย อย่างตรงปราสาทคณา ทหารช่างเราก็ไถฐานพวกนั้นทิ้งหมด แถมพอรื้อลงไปลึกๆ ยังไปเจอเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินซับซ้อนที่พวกนั้นขุดไว้ซ่อนอาวุธ ซ่อนตัว แถมยังเจอพวกเสื้อผ้าและชุดชั้นในผู้หญิงซุกซ่อนอยู่เต็มไปหมดครับ มันบ่งบอกถึงความเละเทะไม่มีวินัยของทหารฝั่งนู้นอย่างชัดเจน ตอนนี้เราเอารถไปไถทิ้งทำลายสถานะการครอบครองของเขมรแบบขุดรากถอนโคน ไทยเราขีดเส้นเขตแดนให้เห็นชัดๆเลยว่า ตรงนี้แผ่นดินไทยเราครับ
ทหารเขมรที่เคยกลางๆ ตอนนี้ทำได้แค่ยืนถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปแล้วนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ทหารเขมรที่เคยยิงยั่วยุเรามาตลอด วันนี้ต้องมายืนจับกลุ่มกันเกาะรั้ว ถือโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปวิดีโอ มองดูแบ็คโฮของเราทุบฐานตัวเองพังลงมาต่อหน้าต่อตา โดยที่ไม่กล้าแม้แต่จะยกปืนขึ้นมาเล็ง นี่มันคือความพ่ายแพ้ทางจิตวิทยาแบบหมดรูปเลยครับ และที่พวกเขาไม่กล้าหือ ก็เพราะเขารู้ตัวดีว่าอำนาจการยิงของฝั่งเราตอนนี้ เหนือกว่าแบบเทียบไม่ติด ทหารแนวหน้าของเขามีแต่อาวุธเบา ในขณะที่ฝั่งเราจัดเต็มทั้งรถถัง ปืนใหญ่ และพร้อมเรียกกำลังทางอากาศมาสนับสนุนได้ทันที สายการบังคับบัญชาของเขามันรวนไปหมดครับ ลูกน้องหน้างานไม่กล้าตัดสินใจ เพราะรู้ว่ารัฐบาลตัวเองก็กำลังร่อแร่ ไม่มีทางส่งกำลังบำรุงมาช่วยได้ทันแน่นอน เลยทำได้แค่ออกอาการหัวร้อนด่าทอผ่านโซเชียลไปวันๆ
อา
แล้วการที่ไทยเอาทหารช่างไปขุดคูลึกและกว้างตลอดแนวชายแดนตั้งแต่ช่องคลักขมุมลงมา มันคือการสร้างแนวกีดขวางทางกายภาพที่เป็นอุปสรรคต่อยานเกราะและกำลังพลอย่างถาวรเลยครับ ในอดีตเขมรกับเวียดนามเคยใช้แผนขุดคูยุทธศาสตร์แบบนี้ เพื่อป้องกันแนวชายแดนตัวเองมาแล้ว แต่วันนี้เราเอาแนวคิดนั้นมาใช้กับพวกเขาบ้าง เป้าหมายหลักคือการดัดหลัง ตัดขาดเส้นทางการส่งกำลังบำรุงของเขมรที่ชอบแอบลักลอบเข้ามาในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของโอเสม็ด และถ้าคูนี้เสร็จสมบูรณ์ ทหารเขมรที่หลงเหลือหรือแอบข้ามมา จะไม่สามารถเอารถส่งเสบียง ส่งกระสุน หรือแม้แต่จะล่าถอยกลับไปฝั่งตัวเองได้เลย ถ้าเกิดปะทะกันขึ้นมากองกำลังพวกนี้จะถูกทหารไทยต้อนให้จนมุมและกวาดล้างได้อย่างง่ายดาย
ฝั่งเขมรนี่กำลังแตกตื่นเลยใช่ไหมคะว่าถนนขึ้นโอเสม็ดกำลังจะถูกตัดขาด
ใช่เลยครับ มีคลิปเสียงหลุดมาจากเขมรด้วย เพราะถนนเส้นนี้มันคือเส้นเลือดใหญ่ของกัมพูชาในโซนนั้นเลย พื้นที่โอเสม็ดมันเป็นเหมือนอาณาจักรเศรษฐกิจสีเทา มีทั้งบ่อนคาสิโนขนาดใหญ่ และที่สำคัญคือมันเป็นรังของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติครับ พื้นที่พวกนี้คือท่อน้ำเลี้ยงที่ส่งเงินไปบำรุงนายทหารระดับบิ๊กๆและนักการเมืองในพนมเปญทั้งนั้น ไทยเราเตรียมจะตัดเส้นทาง ขุมทรัพย์ของพวกเขาก็จะถูกแช่แข็ง กิจกรรมสีเทาจะกลายเป็นอัมพาตทันที
แถวๆพระวิหารก็ตำรวจตระเวนชายแดนฝั่งเขมรมารอเกาะรั้วลวดหนามดูฝั่งเราทำงานตรงประตูเหล็กด้วยนะคะ
อาการมันออกมาชัดเจนมากเลยครับ ตรงบริเวณประตูเหล็กทางขึ้นปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยมันเป็นพื้นที่อ่อนไหวที่ถูกปิดตาย ล็อกกุญแจแน่นหนามาตั้งแต่ช่วงความขัดแย้งใหญ่ปี สองห้าห้าสี่ มีการวางกำลังทหารและทุ่นระเบิดดักไว้เพียบ ที่จู่ๆตำรวจตระเวนชายแดนของกัมพูชาขึ้นมาลุกลี้ลุกลน เกาะรั้วชะเง้อมองดูทหารเราทำงาน มันก็แปลว่าเขามีความกดดันอย่างหนัก เพราะเห็นแล้วว่าทหารไทยกำลังเอาจริง ไล่รื้อฐานที่ช่องจอม ขุดคูที่โอเสม็ดเขาก็เลยเริ่มหลอนว่าถ้าเราเคลียร์โซนนั้นเสร็จเมื่อไหร่ เป้าหมายต่อไปอาจจะเป็นการบุกทะลวงเปิดประตูเหล็ก แล้วรุกคืบทวงคืนพื้นที่ทับซ้อนรอบเขาพระวิหารคืนมาทั้งหมด กลัวเลยครับว่าอำนาจต่อรองที่เคยมีจะถูกทหารไทยกวาดทิ้งไปจนหมด
ก็เขมรเริ่มรุกรานเราก่อนชัดๆนะคะ ไทยเราถึงต้องเอาจริงขนาดนี้
ใช่เลยครับ ตั้งแต่การปะทะครั้งแรกช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเขมรทำเรื่องเลวร้ายและไร้มนุษยธรรมที่สุด ด้วยการระดมยิงอาวุธหนักข้ามมาฝั่งเรา แต่เป้าหมายมันไม่ใช่ฐานทหาร มันกลับไปตกใส่พื้นที่ชุมชน ตกใส่หมู่บ้านชาวบ้าน ตกใส่ปั๊มน้ำมัน และที่หนักสุดคือตกใส่โรงพยาบาล อย่างโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานี่ก็โดนผลกระทบเต็มๆครับ ที่ผ่านมาทหารเราพยายามอดทนมาตลอด พยายามคุยด้วยเหตุผลผ่านโต๊ะเจรจา แต่ฝั่งเขมรก็เมินเฉยพอพวกเขาข้างเส้นมาโจมตีประชาชนไทยแบบนี้ สิทธิในการป้องกันตัวขั้นเด็ดขาดจึงถูกงัดออกมาใช้ทันที เพื่อปกป้องชีวิตคนไทย
แล้วที่เขาขู่ว่าจะเอาเครื่องยิงจรวดหลายลำคล่องรุ่นใหญ่มาถล่มใส่เราล่ะคะ
เรื่องนี้ประมาทไม่ได้ครับ จรวดรุ่นใหญ่ที่เขาเอามาขู่นี่ ระยะยิงมันไกลถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร รัศมีขนาดนี้มันยิงข้ามชายแดนเข้ามา ครอบคลุมพื้นที่ชุมชนเมือง เขตเศรษฐกิจ และฐานทัพสำคัญสำคัญของเราในภาคอีสานตอนล่างได้ แต่ก็ไม่ต้องตื่นตระหนกครับ เพราะฝ่ายความมั่นคงเราเตรียมพร้อมรับมือไว้หมดแล้ว ทางเสนาธิการฐานเราก็ออกมาระบุชัดเจนเลยว่า การที่ฝั่งนู้นขยับขีปนาวุธตัวนี้เข้ามา ถือว่าเป็นการคุกคามโดยตรง และเรามีความชอบธรรมเต็มร้อย ที่จะใช้ยุทธวิธีทำลายทางลึก ความหมายก็คือทัพฟ้าเราพร้อมส่งเครื่องบินรบขึ้นไปทิ้งระเบิดบดขยี้ฐานพวกนั้น ตั้งแต่ยังไม่ทันได้กดปุ่มยิงด้วยซ้ำถ้าเขากล้าขยับ เราก็กล้าสวนแบบถอนรากถอนโคน
ตอนนี้เขาพยายามดิ้นกันเต็มที่เลยนะคะ หรือว่าต้องการจะรักษาเก้าอี้อำนาจไว้ทั้งรุ่นพ่อรุ่นลูก
ใช่เลยครับ มันคือสาเหตุหลักที่ต้องสร้างเรื่องตึงเครียดชายแดน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของคนในกัมพูชาเอง ตอนนี้กำลังเจอมรสุมลูกใหญ่ เศรษฐกิจในประเทศกำลังพังทลาย ราคามันสำปะหลังตกต่ำสุดขีด จนเกษตรกรขาดทุนย่อยยับ คนตกงาน แถมภาพลักษณ์ประเทศก็ป่นปี้ เพราะถูกแฉว่าเป็นรังของแก๊งสแกมเมอร์หลอกลวงชาวบ้าน แรงกดดันจากประชาชนของเขามันพุ่งสูงมากครับ พอมองเห็นว่าเก้าอี้อำนาจของตระกูลตัวเองกำลังสั่นคลอน ฮุนเซนก็เลยต้องงัดแผนสร้างศัตรูสมมุติขึ้นมา ปลุกปั่นกระแสชาตินิยม สั่งให้ทหารมายั่วยุก่อกวนเรา เพื่อดึงความสนใจของประชาชนให้หันมาเกลียดชังคนไทยแทน จะได้ลืมความล้มเหลวในการบริหารประเทศของรัฐบาลตัวเอง
แล้วข่าวลือที่ว่าคนพ่อป่วยหนักล่ะคะ มันบั่นทอนขวัญกำลังใจทหารแนวหน้าของเขามากน้อยขนาดไหน
บอกเลยว่ามันกระทบมหาศาลครับ ช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปี สองห้าหกเก้า โซเชียลบ้านเขมรปั่นป่วนมาก มีข่าวลือแพร่สะพัดว่าคนพ่อล้มป่วยหนักถึงขั้นเส้นเลือดในสมอง แม้ว่าตอนหลังแกจะพยายามฝืนสังขารควงภรรยาออกงานเพื่อสยบข่าวลือ แต่บรรดานักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญสายความมั่นคง เขาวิเคราะห์กันขาดเลยว่า สภาพร่างกายฮุนเซนทรุดโทรมหนักมาก ถึงขนาดมีคำเปรียบเปรยว่าป่วยหนักจนยกเท้าแทบไม่พ้นพรมแล้ว
อื้อหือ
ข่าวแบบนี้มันทำลายขวัญกำลังใจทหารแนวหน้าแบบย่อยยับเลยครับ เพราะระบบกองทัพเขมรมันไม่ได้ยึดโยงกับความเป็นสถาบันชาติ แต่มันยึดติดอยู่กับบารมีของตัวบุคคลแบบระบบอุปถัมภ์พอเสาหลักของประเทศส่งสัญญาณว่าใกล้จะหมดลม สายการบังคับบัญชาก็เริ่มรวน ทหารระดับปฏิบัติการที่ต้องมาเผชิญหน้ากับแบ็คโฮและปืนใหญ่ของเรา ก็เริ่มตั้งคำถามในใจแล้วว่า จะเอาชีวิตมาทิ้งเพื่อปกป้องระบอบที่กำลังจะพังทลายไปทำไม สู้ยอมถอย ยืนถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปเงียบๆเพื่อรักษาชีวิตตัวเองไว้ดีกว่า
และถ้าเขมรยังดันทุรังยั่วยุไม่เลิก สิทธิ์ในการป้องกันตัวของเราจะเดินหน้าไปไกลถึงขั้นบุกกวาดล้างยึดพื้นที่กันชนคืนมาทั้งหมดได้เลยไหมคะ
บอกได้เลยว่าหลักการป้องกันตัวยุคนี้ของเรา มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การนอนรอให้เขายิงใส่อยู่ฝ่ายเดียวอีกแล้วครับ ตามหลักกฎหมายสากล สิทธิในการป้องกันตัวมันครอบคลุมไปถึงการบุกเข้าไปทำลายต้นตอของภัยคุกคามให้สิ้นซากด้วย การที่ทหารเราเอาแบ็คโฮลุยเข้าไปไถฐานทหารของพวกเขาตรงปราสาทคนา หรือการที่เราเข้าไปขุดคูยุทธศาสตร์ตัดเส้นทางแถวโอเสม็ดมันคือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า เรากำลังเดินหน้ากวาดล้างพื้นที่กันชนทั้งหมดที่พวกเขมรแอบมาใช้ประโยชน์ แต่แน่นอนว่าทหารเรามีวินัยพอ เราจะปฏิบัติการอยู่บนพื้นฐานของการรักษาสิทธิบนแผ่นดินไทย จะไม่บุกทะลวงลึกเข้าไปในเมืองหลวงหรือแผ่นดินด้านในของเขา เพื่อไม่ให้ใครมาตราหน้าเราได้ว่าเป็นผู้รุกราน แต่สำหรับพื้นที่ชายแดนที่เคยเป็นปัญหา เราจะจัดระเบียบใหม่ทั้งหมดแบบไม่เหลือซาก ให้กลับมากวนใจได้อีกครับ
ถ้าปฏิบัติการครั้งนี้เราทำสำเร็จตามเป้าหมายทุกอย่าง มันจะถือว่าเป็นการพลิกประวัติศาสตร์การจัดการปัญหาดินแดนครั้งใหญ่สุดในรอบหลายปีเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนที่สุดครับ นี่มันคือการขีดหน้าประวัติศาสตร์ความมั่นคงของชาติขึ้นมาใหม่ หลายสิบปีที่ผ่านมาเรายอมกลืนเลือด ปล่อยให้เพื่อนบ้านใช้วิธีแทรกซึม ค่อยๆ ขยับเสาเข็ม ค่อยๆ สร้างเพิงพักรุกล้ำเข้ามาทีละคืบทีละคืบ เราทนใช้วิธีเจรจาแบบสุภาพบุรุษมาตลอด แต่ปฏิบัติการรอบนี้ มันคือการประกาศจุดยืนใหม่ที่แข็งกร้าวและทรงพลังที่สุดในรอบหลายทศวรรษ เราเปลี่ยนจากฝ่ายรับมาเป็นฝ่ายรุก สถาปนาเส้นเขตแดนทางกายภาพที่ชัดเจนและเด็ดขาด สร้างคูยุทธศาสตร์ทำลายเส้นทางลักลอบแบบถาวร ถ้าเราทำสำเร็จจนจบกระบวนการ มันจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่เลยว่า ประเทศไทยเอาจริง และเขมรจะต้องเรียนรู้ที่จะเคารพอธิปไตยของเราอย่างเคร่งครัด ไม่มีพื้นที่ให้พวกฉวยโอกาสมาแอบอ้างสิทธิ์บนแผ่นดินไทยได้อีกต่อไปแล้ว นี่คือการทวงคืนแผ่นดิน และสร้างความปลอดภัยให้ลูกหลานตามแนวชายแดนอย่างยั่งยืนครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป สวัสดีครับ